สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ คนเก่งคนดังนะครับพี่น้อง คนกำลังสิรุ่งนะครับ คนกำลังสิรวยนะครับ ธุรกิจทุกอย่างเนี่ย บ่ว่าสิลงมือเฮ็ดหยังนี่ก็ปังทุกอย่างครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็จับจ้องนะครับ บ่ว่าแต่ฝั่งใดครับพี่น้องนะครับ ฝั่ง FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองนะครับ แล้วก็ฝั่ง FC บ้านอื่นพร้อมครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC คนที่แบบบ่หวังดีนะครับพี่น้องนะครับ ใช้คำนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ มีความพยายามนะครับ สิโยงให้อีกี้เนี่ยพี่น้องรับเงินผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ได้ซั่นพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ เพจสบายดีนะครับ เพิ่นก็โพสต์แบบซี้ครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิอ่านให้ฟังเด้อนะครับ ก็บอกว่า พยายามจะโยงให้อีกี้รับเงินจากผู้ใหญ่บ้านให้ได้ พยายามกันเข้านะ ขำในความพยายาม ปล. บล็อกไปให้หมดแล้ว เสียเวลานะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ FC นะครับ FC บ่รู้ฝั่งใดครับพี่น้องนะครับ ก็ฝั่งนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ก็พยายามโยงนะครับ โยงว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเอาเงินให้อีกี้ซั่นพี่น้องนะครับ แล้วก็อีกี้เนี่ยรับเงินบอสบิ๊กนะครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ก็คืออยากจะโยงนะครับว่าบอสบิ๊กเนี่ยจ้างอีกี้เนี่ยมาทำลายอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็ยังข้องใจอยู่ซั่นพี่น้องนะครับ โอ้ พี่น้องนะครับ ประเด็นนี้ก็คือเคยมีอีกี้มาตอบแล้วนะครับ แล้วก็เคยมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นก็มาเว้าแล้วว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะไม่เคยจ่ายเงินให้อีกี้เลยนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ามีแต่อีกี้เนี่ยโอนมาให้นะครับ โอนมาให้หยังติ โอนมาให้น้องๆโตเกียวมิวสิกเนี่ยกินขนมซะพี่น้องนะครับ ก็เป็นเงินแค่หลักพันเท่านั้นนะครับ 2-3 พัน 4-5 พันเนี่ย เราก็ว่าก่อนหน้านี้นะครับ แค่นั้นเองครับผม ก็คือว่าเอ็นดูนะครับ ก็คือ FC ทั่วไปแหละพี่น้องนะครับ บ้านฮักบ้านหยังนะครับ เพิ่นก็โอนนะครับ โอนมาลัยโอนหยังให้ต่างๆ แฮ่งหลายกว่าอีกี้โอนให้อีกครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ก็มีหลายคนหลายท่านก็สงสัยนะครับว่าโอนแล้วนะครับ บ่มีชื่อเหรอ ประมาณนี้ครับ ชื่อเนี่ยเป็นใครที่โอนมาให้ก็น่าจะเห็นชื่อก็น่าจะรู้นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ประเด็นนี้ก็อีกี้ก็ได้ตอบแล้วว่าโอนเป็นชื่อคนอื่นนะครับ เอาบัญชีคนอื่นน่ะโอนให้นะครับ แต่ว่าในนามอีกี้นั่นน่ะคือรู้กันประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บ่ได้เอาชื่อของอีกี้โอนนะครับ ทุกมื้อนี้ก็ยังบ่รู้ครับว่าอีกี้เนี่ยเป็นไผครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าอย่างที่หนึ่ง ตำรวจเพิ่นก็ยังบ่ได้คอนเฟิร์มนะครับ แล้วก็มีแต่ FC นะครับ แล้วก็เพจนะครับ เพจดังนะครับ มาแฉนะครับพี่น้องนะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าจริงหรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ ต้อง ถ้าสิยืนยันจริงๆ ก็ต้องเป็นตำรวจครับพี่น้อง แล้วก็ศาลนะครับ ให้เขาเพิ่นตัดสินก่อนว่าอีกี้คือใครกันแน่นะครับ จั่งค่อยสิเชื่อถือได้นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ามี FC หรือว่ามีคนมาแฉเนี่ย อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ฟันธงนะครับว่าใช่จริงหรือไม่นะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็ โอ้ย พี่น้องก็จับโยงกัน ก็ยังบ่จบบ่สิ้นอีกอยู่ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เข้าใจครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ FC โตเกียวมิวสิคเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วครับว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยบ่ได้จ่ายเงินให้อีกี้นะครับ แล้วอีกี้ก็ยืนยันเองว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยไม่ได้จ่ายตังค์ให้นะครับ แค่นั้นเองครับพี่น้องนะครับ โอ้ย พี่น้องนะครับ เอ้า หมุนอุ้ยปุ้ยแหลกอีเล่อีกแล้วครับทุกท่านครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ